กอง
ในฐานะผู้จัดการกองอะสิ่งที่จีน่าอยากเห็นคือศักยภาพน้องๆ เราก็จะมีหน้าที่ที่ดึงศักยภาพน้องเวทีให้คนได้เห็น มันก็คือเหมือนใบเบิกทางแหละที่แบบจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าคนนี้ทำอะไรได้บ้าง คนนี้มีศักยภาพยังไง คนไม่ใช่แค่แบบว่าสวยแค่รูปจูบไม่หอม มันจะต้องแบบ
เออ
เออมันต้องได้ทั้งในและนอก
เออ
เออ
จริงก็มีการพูดคุยกับผู้จัดการหลายรอบมากแบบเธอมั่นใจในตัวฉันใช่ไหม มันก็ค่อนข้างใหญ่สำหรับเราเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
แต่ทุกคนก็แบบเธอทำได้เขาอยากได้เป็น
เออ
feel แบบว่างามจากภายในสู่ภายนอกและสามารถใช้งานไปต่อยอดในวงการบันเทิงได้
เออ เออ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรใหม่ๆของจีน่ามากๆเลยก็อยากฝากแล้วก็ติดตาม
เออ
เดี๋ยวจะได้เห็นอะไรแบบว่าใหม่ๆในเวทีนี้แน่นอนค่ะ
อืมเราเราเข้ามาเราอยากแนะนำน้องๆไงบ้างต้องเตรียมตัวยังไงกับเวทีนี้
ในฐานะผู้จัดการกอง
ในฐานะผู้จัดการกองอะสิ่งที่จีน่าอยากเห็นคือศักยภาพน้องๆ แต่มันก็ต้องเป็นเราด้วยที่ดึงศักยภาพน้องๆออกมา เพราะว่าบางคนก็ยังไม่เคยผ่านการชิมลางทางนี้เลย
อืม
อืม
เราก็จะมีหน้าที่ที่ดึงศักยภาพน้องเวทีให้คนได้เห็น มันก็คือเหมือนใบเบิกทางแหละที่แบบจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าอะอย่างคนนี้ทำอะไรได้บ้าง คนนี้มีศักยภาพยังไง คนนี้ นึกออกไหมมันไม่ใช่แค่แบบว่าสวยแค่รูปจูบไม่หอม มันจะต้องแบบเออมันต้องได้ทั้งในและนอก
เออ
เออ กับการตัดสินใจมาเป็นผู้จัดการกองให้กับการประกวด
เออ
Miss Chinese Universe
มิชนิส
อ้าวรู้แล้วนี่
<laughs> ไม่ทำไมเราเราเราถึงแบบ
เมื่อกี้เราพูด
<laughs> ทำไมเราถึงตัดสินใจรับงานนี้
จริงๆก็มีการพูดคุยกับผู้จัดการหลายรอบมากว่าแบบแบบเธอมั่นใจในตัวฉันใช่ไหมคือเราอะโอเคเราเคยเป็นหลายๆอย่างมาแล้วแต่เราก็ มันก็ค่อนข้างใหญ่สำหรับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็แบบเธอทำได้
อืม เออ
อืม
เธอทำได้เราก็เลยบอกอ่ะลองดูเพราะว่ามันก็เป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งที่เราจะได้มาชิมลางด้านนี้อยู่
เออ
อ่า
แล้ว
อืมอย่าง
เพราะว่าจริงๆอ่ะเอาจริงๆเมื่อประมาณแบบปีสองปีที่แล้วอ่ะเคยแบบว่าพูดกับทีมตัวเองในบริษัทตัวเองว่าแบบ หรือว่าเราจะเป็นพีดีสักทีนึงอะไรอย่าง
เอ
เอ
เงี้ย
อสัก
เออ
อ
สัก
แต่ด้วยงานมันเยอะมากจริงๆอ่ะเราไม่ไม่มีสมองไปแบบแยกอ่ะในตอนนั้น
เออเออ
ไม่คิดอยากจะประกวดเองมั้งหรอเปลี่ยนจากพีดีเป็นประกวดเองอย่างเงี้ย
ไม่เพราะเมื่อสามปี
ก็สามสี่แล้ว
ไม่เพราะเมื่อสามสามปีที่แล้วเรากับน้ำตาลยังคุยเลยว่าอยากจะกลับมาประกวด
เออ
เออไม่แต่ตอนนั้นน่ะมันด้วยเรื่องสัญญา
อ๋อ
อ่า
ด้วยเรื่องสัญญาอะไรหลายๆอย่างอ่ะเราไม่สามารถเป็นผู้เข้าแข่งขันหรือผู้ประกวดได้จริงๆไม่งั้นไม่ต้องทำมาหากินเลยนะ
โอ้ยแต่เดี๋ยวนี้โอกาส
แต่ตอนนี้เขาขยายอายุแล้วนะ
โอกาสมันมากขึ้น
เออ
นี่ว่าฉันแก่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แค่เล่าให้ฟัง
โอกาสมากขึ้น
จริงเหรอถึงอายุเท่าไหร่
จริง ไม่ไม่มีจำกัด
ไม่ไม่มีไม่มีจำกัดเลย
ไม่แต่
เลย
สำหรับมิสยูนิเวิร์ส
เรายังได้อยู่หน้าเรายังสวยอยู่
เบะปากทำไมอ่ะ
โอ้ยใครเบ้ไม่มีเลย
ย้ำอีกทีว่าเวทีนี้เขาต้องการนางงามแบบไหนเพื่อที่จะไปประดับวงการ
จริงๆคนอาจจะเข้าใจพอขึ้นต้นด้วยมิส
มิสไชนีส
เอออะไรอย่างเงี้ยคงจะแบบว่าเฮ้ยต้องหมวยมาเลยต้องนางงามจ๋ามาเลยจริงๆแล้วอ่ะเขาอยากได้เป็น
เออ เออ
feel แบบว่า
ทำไมได้อยู่ใส่
งามจากภายในสู่ภายนอกและสามารถใช้งานไปต่อยอดในวงการบันเทิงได้เพราะว่าเขาก็ยังมีแบบว่ามีบริษัทแยกออกไปที่ทำทั้งซีรีส์ทั้งงานวงการบันเทิง
เออ เออ อืม เออ
ที่ไปเชื่อมกับประเทศจีนด้วย
คนชนะจะได้แสดงหนังสั้น
คนชนะได้เป็นนางเอกเพราะฉะนั้น
เออ
สองตัวละครอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อเหรอได้
<laughs> ได้ด้วย
เดี๋ยวเซ็นเลยผู้จัดการกองเสร็จแล้วไปเป็นเล่นซีรีส์
เออ
เออ หน้าก็ไม่ให้เลย
อ่ะย้ำอีกทีหนึ่งว่า
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรใหม่ๆของจีน่ามากๆเลยก็
ยังไง
เออ
อยากฝากแล้วก็ติดตาม เดี๋ยวจะได้เห็นอะไรแบบว่าใหม่ๆในเวทีนี้แน่นอนค่ะ
อืม